ก็เรียกว่าอ่า อี พี นี้ลูกน้อยนะครับ บรรทัดที่แปดสิบถึงเก้าสิบทำไม อี พี นี้ผม ถึงได้แบ่งไว้ซะเยอะเลย <laughs> นะฮะ อ่ะมาดูที่เพื่อนๆจะเพิ่ง หนีหายนะครับ มี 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 เดโดนะครับมี มี เด โดซอนมีเลซอนมี โดนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่จะดีไซน์นะครับ นะครับ มีลาโดมีโดเลลาโดซอนมี โดมีโดเลลาโดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่จะดีไซน์นะครับแปดสิบเอ็ดครับ เลโดลาเล โดมีเลโดลาเลโดเห็นไหมฮะเหมือนเดิมอีกแล้วฮะเลโดลาเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดนะครับแปดสิบสองครับซอนมีเลซอนมีเลซอนมี ซอนลา โด นะครับแปดสิบสองอีกทีนะครับ ซอนมีเลซอนมีเลซอนมี ซอนลา โด เหมือนซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ซอนลาโด ซอนลาโด ซอนลาโดซอนลา ซอนลาโดซอนลาโดซอนลาโดซอนมีนะครับ ก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่ดีไซน์นะครับ แปด อ่า อะไรครับเนี่ยแปดสิบสี่นะครับฮะ มีซอนนะครับ นะครับ มีมีซอน มีซอนมีลามีซอนมี อ่ะมีซอนมีแปดสิบสี่นะครับมีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนเลซอนตันเลซอนตันเลซอนตันตันโดเหมือนเดิมใช่ไหมฮะแปดสิบห้าเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโด นะแปดสิบหกเลโดลาเลโดมีเลโดลาเล ลา โดลาซอนลาซอนมีเลมีโดแปดสิบหกอีกทีนะครับ เล เล เลโด เลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลา โดลาซอนลาซอนมีเลมีโดแปดสิบเจ็ด โดเลมีลา ซอนมีเลมีมีโดโดเรมีลาซอนเลมีโดนะฮะโดเรมีลาซอนเลมีโด มีเล โดเรมีลาซอน เลโดเรมีมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมี นะฮะ แปดสิบเจ็ดนะฮะโดเรมีลาซอนเลมีโดซอนลาซอนเลมีโดนะฮะเมื่อกี้ผิดนะขอขออภัยฮะแปดสิบเจ็ดนะโดเรมีลาซอนเลมีโด ซอน ลาซอนมีเล ลาซอนมีเลมีโดลาซอนมีเลมีโดนะฮะ แปดสิบแปดโดลาซอนลาซอนมีเลมีโด มีเลโดเรมีโดลาซอนลาซอนมีเลมีโด มีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมี อีกทีนะครับแปดสิบแปดโดลาซอนลาซอนมีเลมีโดมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมีแปดสิบเก้าครับโดเรมีลาซอนเลโดลาโดมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมีแปดสิบเก้าอีกทีนะครับโดเรมีลาซอนเล โดเรมีลาซอนเลโดลาโดมีเลโดเรมีลาซอนเลโดเรมี เก้าสิบครับมีออกเหมือนเดิมมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา อ่ะ